ตอนนี้ก็เข้าเดือนพฤษภาคมที่หลายคนก็จะติดคำนี้เลย Sell in May และภาวะทางด้านของการลงทุนภูมิทัศน์ตอนนี้เป็นอย่างไรอะไรคือสินทรัพย์ที่น่าลงทุนกันบ้าง ติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ ก่อนที่จะเดินหน้าสู่ครึ่งหลังปีนี้นะครับวันนี้เรามาคุยกับแขกรับเชิญเราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับผู้บริหารสายงานฝ่าย Wealth Products and Strategy ของบล. InnovestX คุณพยนต์พงศาวรีครับคุณพยนต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเฮียวิทย์สวัสดีคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ ต้องยอมรับว่าใกล้สู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของเดือนพฤษภาคม หลายคนบอกว่า sell in May and go away นะคะ แต่ดูเหมือนว่าถ้าดูตลาดโลกในเมเดือนนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาทางลบสักเท่าไหร่ ตรงกันข้ามอาจจะมีหลายตลาดบวกขึ้นด้วย ยกเว้นบ้านเราเนี่ยนะคะ เรามองยังไงกับภาพสรุปของตัวเดือนพฤษภาคมที่เกิดขึ้นคะ
จริงๆ อยากจะถือโอกาส recap ภาพของการลงทุนในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานะครับเห็นว่าหลายๆ asset class นะครับส่วนใหญ่ของโลกอ่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้าง perform ได้ดีนะครับเดือนเมษเองจริงๆ
อืม
ช่วงต้นเดือนเนี่ยมีช่วงที่ตลาดปรับคันความคาดหวังของ direction ของดอกเบี้ยนะครับตลาดหุ้นหลายๆ ตลาดก็อาจจะมีการปรับฐานมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็น การ recover กลับไปแล้วนะครับถ้าไล่เรียงไปตามราย
อือหือ
asset class เนี่ยจะเห็นว่า asset class หนึ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือการลงทุนในทองคำนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยเราคิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะ
อืม
perform ได้ดีในช่วงครึ่งปีหลัง หลังจากที่ทางเฟดเนี่ยเริ่มจะมีความชัดเจนในเรื่องของ การลดดอกเบี้ย ซึ่งก็จะทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็ support กับราคาทองคำนะครับแต่ว่า year to date เนี่ยทองคำเองเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา 13% นะครับเหตุผลสำคัญก็คือเราเห็นภาพของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยที่เริ่ม diversify ตัว เงินทุนสำรองนะครับออกมาจาก US ดอลลาร์โดยเฉพาะทางฝั่งประเทศจีนนะครับรวมถึงประชาชนทางจีนเองเวียดนามเองเนี่ยก็มีการซื้อทองคำเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ portfolio ค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้demand ของทองคำเนี่ย เพิ่มขึ้นสูงแล้วก็เป็นตัว support ให้ราคาเนี่ยปีนี้ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยอย่างที่เรียนอาจจะมีเรื่องของการปรับความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องนโยบายดอกเบี้ยบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาก็เพิ่มมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำ new high อยู่หลายๆ ครั้งนะครับเหตุผลสำคัญคือตัวผลตอบแทนหรือตัว
ค่ะ
EPS จากธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็น New Economy ไม่ว่าจะเป็นพวก AI related พวก Semiconductor related เนี่ยพวกนี้มัน support earning ของตลาดหุ้นอเมริกาได้อย่างแข็งแรงนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็ perform ดีด้วยนะครับ ส่วนทางจีนเองเนี่ยจริงๆไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นภาพของเศรษฐกิจที่มันยังทรงๆนะครับยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องอสังหานะครับแต่ว่าจะเห็นว่าตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยออกมาตรการในการแก้ไขปัญหา
อืม
ภาคอสังหาเนี่ยเป็นระลอกนะครับต่อเนื่องแล้วก็ไซส์ของการแก้ปัญหาเนี่ยใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีเม็ดเงินไหลเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ relax พวกมาตรการในการควบคุมภาคอสังหาเนี่ย จากเดิม 2-3 ปีก่อนเนี่ย enforce เพื่อ force ให้ภาคอสังหาเนี่ยหดตัวนะครับตอนนี้เขารู้สึกว่าหดตัวมากเกินไปละถึงจุดที่จะต้องแก้ปัญหาละแล้วภาคอสังหาเนี่ย คิดเป็นประมาณสัก 30% ของ GDP จีนนะครับค่อนข้างจะกระทบไปถึงเรื่องของความมั่นใจในภาคผู้บริโภคก็หลังจากประเทศจีนเริ่ม reverse นโยบายแล้วก็กระตุ้นพวกนี้เราก็เห็นตลาดหุ้นจีนเนี่ย perform ได้ดีแล้วก็ year to date เนี่ยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ส่วน asset class สุดท้ายนะครับถ้าข้ามหุ้นไทยไปที่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวที่
ค่ะ
งบประมาณต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ไหลเข้าไปในภาคเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากนักนะครับก็ ตลาดหุ้นไทยปีนี้ก็ perform ติดลบนิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกับตลาดโลกนะครับแต่ว่า asset class สุดท้ายที่อยากจะแตะและยังเป็น asset class ที่เรา comfortable นะครับก็คือตัว ที่เกี่ยวกับพวกดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น fixed income หรือ global REIT พวกนี้ เดิมทีเนี่ยเราคิดว่าการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะทำได้เร็วกว่านี้นะครับแต่พอตัวเลขเงินเฟ้อออกมาเนี่ยมันมีลักษณะของการต้อง delay ไปนะครับ เฟดคงไม่ถึงขนาดต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยในอีกครั้งหนึ่งแต่การ delay การปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเลยทำให้การลงทุนในตราสารหนี้เอ่ยหรือว่าพวก interest rate sensitive อย่าง real estate เนี่ยก็ perform ได้ไม่ดีมากนักในปีนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยอยากจะเรียนว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเรายังเห็นภาพของการลงทุนเนี่ยเป็นลักษณะของ positive นะครับแล้วก็เป็นปีที่ดีของการลงทุนครับ
อืม
ครับคุณพยนต์ครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้แตะถึงตลาดสหรัฐที่บอกนะฮะ all time high นี่ก็หลายครั้งขึ้นมาก็10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว จนบางคนบอกว่า over value ยังมี upside อยู่หรือไม่ คุณพยนต์มองอย่างไร และมองว่านอกเหนือไปจากตลาดสหรัฐมีตลาดอะไรอีกที่น่าสนใจเมื่อเทียบเคียงกันแล้วครับ
จริงๆอยากจะหยิบยก 2-3 ประเด็นที่มันจะสนับสนุนแล้วก็ จะช่วยไกด์เรื่องของภาพการลงทุนในครึ่งปีหลังต่อเนื่องถึงปีหน้านะครับ สไลด์แรกอยากขออนุญาตดูในสไลด์ที่3นะครับจะเป็นเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยนะครับเรายังคิดว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องเห็นธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะธนาคารกลางขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยเป็นปีที่เริ่มลดการควบคุมนโยบายการเงินที่เข้มข้นที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเพื่อกำราบเงินเฟ้อเนี่ย ปีนี้จะได้เห็นนะครับเราคงเริ่มเห็น จากตัว ECB ก่อนนะครับที่เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้ target ของเขาละนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าใน 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย น่าจะเริ่มลดได้1ครั้งนะครับเฟดเองอย่างที่เรียนว่า เงินเฟ้อเนี่ยยังเอาไม่ลงนะครับตอนนี้ ตัว core inflation เนี่ยเริ่มหนืดๆนะครับแต่เราคิดว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าพัฒนาการของเงินเฟ้อเนี่ยมัน relax ลงเนี่ย ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้ 1-2 ครั้งในปีนี้นะครับ
อืม
ส่วนของญี่ปุ่นเองเนี่ยเดิมทีส่วนใหญ่เนี่ยนักวิเคราะห์จะมองว่า จะเป็นปีที่เขาต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าถ้าลองจับตาตัวเลข GDP ที่ประกาศออกมาหรือว่าตัวเงินเฟ้อที่ประกาศมาล่าสุดเนี่ยมัน ลักษณะมันจะอ่อนกว่าที่คาดนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายการเงินของญี่ปุ่นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ aggressive อย่างที่นักวิเคราะห์คาดนักนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของนโยบายการเงินเนี่ยเราคิดว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยทุกๆ Central Bank โดยเฉพาะ Central Bank ใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นภาพการผ่อนคลายนโยบายการเงินเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็จะทำให้ภาพการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นปัจจัยบวกทั้งในแง่ liquidity แล้วก็แรงกดดันของดอกเบี้ยนะครับปัจจัยที่2นะครับที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของนโยบาย ระยะยาวของจีนนะครับในเดือน6เดือน7เนี่ยจะมีการประชุมที่สำคัญมากของจีนนะครับเรียกว่า Third Plenum นะครับคล้ายๆกับการประชุมเพื่อกำหนดแผนนโยบายเศรษฐกิจระยะยาวของจีนนะครับซึ่ง เราคิดว่า ถ้ามันมีนโยบายหลักๆ3อันที่เราคาดหวังว่าจะออกมาจาก Third Plenum เนี่ยไปในพัฒนาการไปในเชิงบวกเนี่ยก็จะทำให้หุ้นจีนเนี่ยจากเดิมที่ตอนนี้ต้องถือว่าเป็น phase ที่ปรับขึ้นมาบน phase ของความคาดหวังค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยไปได้ต่อแล้วก็จะทำให้ global economy เนี่ยฟื้นตัวถามว่าสิ่งที่เราคาดหวังจากการประชุมครั้งนี้ครั้งสำคัญของจีนคืออะไรเราอยากเห็นภาพความชัดเจนของการแก้ไขภาคอสังหาที่มันต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็ sustain มากขึ้นนะครับอันที่2เราอยากเห็นภาพของนโยบายการสนับสนุน การลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็น advanced technology ที่ทำให้จีนเนี่ย เป็นมีอธิปไตยในแง่ของอุตสาหกรรมใหม่ๆของโลกอย่างที่คุณเฟิร์นเรียนไปครับเพิ่งลงทุนใน กองทุนที่เน้นอุตสาหกรรมชิปนะครับเราคิดว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนแล้วก็ทำให้จีนเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองมากขึ้นในอนาคต
อือฮึ
นะครับส่วนอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการ reform เศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับ ว่าจะทำให้จีนเนี่ยสามารถมีการเติบโตในอนาคต ได้อย่าง sustain ยังไงนะครับ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยสุดท้ายนะครับเจ้ามือหลักของตลาดหุ้นก็คือเรื่องของ earning นะครับ สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่า earning ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ EPS growth เนี่ยที่ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองไปทั้งปีเนี่ยเราเห็นว่าภาพของการเติบโตของ EPS จะค่อนข้าง broad base แล้วก็ across ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้การลงทุนภาพของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย น่าจะได้รับ แรงสนับสนุนแล้วก็ไปต่อได้ในครึ่งปีหลังครับ
มองแบบนี้ดูเหมือนว่าการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐยังมีลุ้นในช่วงปลายปีจีนเองก็ดูเหมือนว่าจะพยายามเข้ามาช่วยอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นตลาดหุ้นสหรัฐกับจีนเลยมีความน่าสนใจมีอะไรที่ผู้ลงทุนต้องรู้ก่อนลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้บ้างค่ะ
จริงๆ ภาพบวกเราคุยกันไปแล้วนะครับ อยากไฮไลท์ความเสี่ยงนิดนึงนะครับ ความเสี่ยงที่เราต้องจับตาดูนะครับ เราคาดว่านโยบายการเงินจะผ่อนคลายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะช่วงหลังเราเห็นเงินเฟ้อที่มัน ลงยากสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าอเมริกาเนี่ยยังต้องคงดอกเบี้ยในระดับนี้ ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งจริงๆ เราเริ่มเห็น fatigue ในหลาย ๆ จุดของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่ชะลอตัวลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในแง่ของ commercial real estate อันนี้ก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะต้องจับตานะครับ อันที่ 2 คือเรื่องการหาเสียงของอเมริกานะครับทรัมป์กับไบเดนเนี่ยผมว่า agenda ร่วมกันก็คือเรื่องของการชนกับจีนนะครับ
อืม
การกำราบจีนไม่ให้โตไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า ดีเบตระหว่างกันว่าใครจะมีนโยบายในการควบคุมจีนได้มากกว่ากันเนี่ยพวกนี้ผมว่ามันจะ create noise ให้กับภาพการลงทุนนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยภาพของ geopolitical risk เนี่ยก็ยังมีอยู่ทั่วโลกนะครับก็เป็นปัจจัยที่จะต้องจับตาดูนะครับงั้นคุณเฟิร์นถามว่าแล้วเราจะทำยังไงให้การลงทุนของเราเนี่ย
อือฮึ อืม
สามารถลงทุนได้แล้วก็ เติบโตไปพร้อมกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ เราอยากจะชวนวันนี้เรามาชวนกัน ดูเรื่องของการสร้างพอร์ตที่มัน sustain นะครับ สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่า จริงๆแล้วการลงทุน ทั้งหมดเนี่ยถ้าเรา จัดพอร์ตได้แบบ diversify เนี่ย
อืม
จะเห็นว่า จริงๆแล้วสำหรับนักลงทุนเนี่ยมันมี asset class หรือการลงทุนให้เลือกมากมายทั่วโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจัดพอร์ตที่มัน well diversify แล้วก็ผสมผสานตามระดับความเสี่ยงของตัวเองได้ดีพอเนี่ยมันจะทำให้แน่นอนเราอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เป็นคนที่ได้ผลตอบแทนที่ติดลบ มากๆ แล้วจะทำให้เราสามารถ คงอยู่กับการลงทุนนั้นนะได้ยาวนานนะครับเขามีคำพูดว่า time in market เนี่ยสำคัญกว่า timing the market นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถมี discipline ในการลงทุนในตลาดได้นานๆเนี่ยเราให้การเติบโตไป กับสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุน มากขึ้นได้นะครับสไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะของการลงทุนเนี่ยวันนี้เรามาชวนให้สร้างพอร์ตในสิ่งที่เรียกว่า Core and Satellite นะครับ Core ก็คือการลงทุนเป็น portfolio ที่ค่อนข้างจะเป็นเราควรจะเป็นสินทรัพย์ใหญ่ของตลาดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมาที่ฝั่ง Satellite ก่อน นะครับคืออะไรที่เป็น thematic อะไรที่มีความหวือหวาชวนสร้างให้เกิดความเร้าใจในการลงทุนเนี่ย
อืม
อืม
เขาจะ all in ในส่วนของ Satellite นะครับวันนี้เราชวนให้ทุกคนเนี่ยลองปรับมุมคิดดูว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเราควรจะ build core port ก่อนนะครับให้ตอบโจทย์กับภาพการลงทุนระยะยาว แล้วก็ risk appetite หรือความสามารถในการรับความเสี่ยง ของนักลงทุนแต่ละคนนะครับแล้วแบ่งเงินก้อนเล็กๆในการจับจังหวะการลงทุนในแต่ละ ช่วงเวลาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
สไลด์สุดท้ายนะครับจริงๆแล้วอยากไฮไลท์ว่า หน้าถัดไป core port จริงๆเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีพอร์ตเดียวนะครับมันมีหลายพอร์ตได้มากนะครับเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ
อืม
ตามสัดส่วนที่ คิดว่าเราอยู่กับมันได้นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ของการลงทุนระยะยาวสุดท้ายจริงๆครับคุณเฟิร์นเฮีย
ค่ะ
ช่วงนี้ครับ InnovestX เรา มีโปรโมชั่นนะครับที่อยากจะชวนให้ทุกคน
อืม
มาสร้าง core port ด้วยกันนะครับเราพยายามลดแรงต้านทานของการลงทุนก็คือพวกค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเรา จัดโปรโมชั่นเพื่อลด front end fee พวกนี้แล้วก็ชวนนักลงทุนเนี่ยมาสร้าง core port ที่เหมาะสมนะครับเพื่อจะให้มีพอร์ตการลงทุนเนี่ยที่สามารถอยู่กับนักลงทุนได้ยาวๆนะครับแล้วค่อยใช้
อืม
timing market เนี่ยในการจับจังหวะการลงทุนเป็นรอบๆไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมถึง28มิถุนายนนะครับถ้า จัดพอร์ตเป็น core port นะครับจากกองทุนที่ร่วมรายการเนี่ยก็จะสามารถลดค่า front end fee ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพยนต์ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพยนต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพยงพงศาวรีนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารฝ่ายงาน Wealth Products and Strategy ของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการจัดเป็น Core Port นะคะกับ Satellite Port นะคะแล้วก็อย่าลืมกระจายการลงทุนรวมถึง Time in the Market หรือว่าเวลาในตลาดที่นานพอสำคัญกว่า Timing Market นะคะซึ่งทาง SCB InnovestX เองนะคะเขาก็มีตัว Portfolio ให้ชัดเลยนะคะว่า Core เท่าไหร่กองทุนไหนตามระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้นะคะย้อนกลับไปดู Capture ไว้แล้วก็ไปศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุนได้นะคะมีโปรโมชั่นฟรี Front End Fee จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ
นะครับคำว่า satellite หลายคนตอนแรกผมก็ไม่รู้นะแปลว่าดาวเทียม จริงๆมันแปลว่าดาวบริวาร
อ่าฮะ
นะก็มีความหมายเหมือนกับมีเช่นดาวพฤหัสอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีดาวบริวารก็คือดวงจันทร์กี่ดวงกี่ดวง
อืม
โลกเราก็จะมีดวงจันทร์หนึ่งดวงนั่นก็คือ satellite ของเราบางทีก็เรียกว่าถ้าในภาษา
ค่ะ
geopolitics ก็จะมี satellite states
อ่า
ก็คือรัฐบริวารแบบนี้เป็นต้นว่าบางคนแปลตรงไปตรงมาเลย
อ่า
พอที่เป็นดาวเทียมไม่ใช่นะครับนะฮะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ